ສະບາຍດີເດີຈ້າ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງสาวพิมปากเชຄືເກົ່າເດີ. ມື້ນີ້สาวพิมกะได้มีโอกาสมาช่วยงานบุญ แต่ว่างานบุญเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดบุญเรือนหรือว่าเฮ็ดบุญบ้านเนาะ ถ้าเราเอิ้นเนาะจ้ะ สาวพิมก็ได้มีโอกาสมาช่วยเวียกเพิ่น นี่ก็คือทอดไก่ทอดปลาเด้อจ้ะ ก็ลวกเครื่องในหมูไว้เนาะ เพื่อสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือศาลพระภูมิเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เตรียมสิ่งเตรียมของบายไว้ครบชุดเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือลวกเครื่องในเนาะ อันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะ ที่เพิ่นได้เฮ็ดไว้ต้อนรับคนที่มาทำบุญเนาะ เพิ่นทำบุนบ้านหรือว่าทำบุญฮ้านก็ว่าแม่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวพิมกะดีใจได้มีโอกาสได้มาซอยเวียกซอยงานเพิ่นเนาะ สาวพิมกะแม่นเป็นคนตำบักหุ่งเนาะจ้ะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเนาะ เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้ะ อันนี้คือเครื่องตำส้มตำของสาวพิมเนาะ ก็มีโต๊ะน้อยๆ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือบักพริก บักนาว บักเขือเทศเฮาเนาะ แล้วก็มีปูนำเด้อ ปูดองนำเด้อจ้ะ แซ่บๆ จ้า ขาดบ่ได้คือผงชูรสเฮาจ้ะ ปลาแดกเนาะ ครบชุดเลยจ้ะ นี่ก็คือผลไม้เอาไว้ถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และครูบาอาจารย์เนาะ ไว้ถวายไว้ทำบุญเด้อจ้ะ ก็มีอาหารหลายอย่างเนาะ ก็มีนางรำมารำนำเด้อ แล้วจ้ะ สาวพิมก็สิถ่ายแต่ละตอนแต่ละตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง นั่นก็คือบรรยากาศ ที่สาวพิมได้เตรียมกับข้าวหรือว่าเตรียมของไว้ถ้าพ่อแม่พี่น้องที่มาทำบุญที่มา อันนี้ก็คือนางรำแต่งตัวอยู่เนาะ นางรำเก้าคนจ้ะ นี่ก็คือส้มตำแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มีคนสั่งส้มตำ สาวพิมก็ตำให้เนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็คือสิตำบ่หลายเนาะ ตำแต่ส่ำพอกิน พอส่ำจานหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าตำหลายๆ มันกะสิบ่แซ่บเนาะ สีสันเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สีสันก็เป็นตาแซ่บหลาย มีแครอท มีมะเขือเทศ มีบักถั่วฝักยาวเนาะ บรรยากาศก็เป็นสีบุญๆ แหน่ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวก็ขายดีหลายเนาะ ไผก็อยากซดแต่ฮ้อนๆ เด้อจ้า นี่คือส้มตำของสาวพิมเนาะ อันนี้คือเจ้าของบ้านเพิ่นเด้อจ้ะ ที่ใส่ชุดผ้าไทยอยู่นี่เนาะ ก๋วยเตี๋ยวก็ເປັນຕາແຊບຫຼາຍເນາະ ຄືສົ້ມຕຳສາວພິມກໍຍົມໆໆໆໃສ່ກັນເນາະ ກໍຄືສາວພິມກໍຕຳບໍ່ຫຼາຍເນາະ ຕຳເທື່ອລະໜ້ອຍລະໜ້ອຍເດີຈ້າ. ເພາະວ່າສາວພິມຕ້ອງພາກເນາະ ເພາະວ່າມັນມີສຽງເພງເນາະ ຕອນທີ່ພະອາຈານເພິ່ນບໍ່ທັນມາເນາະ ເຈົ້າຂອງບ້ານເພິ່ນກໍຊິເປີດສຽງເພງເນາະ ມັນກໍອາດຊິຕິດລິຂະສິດເດີຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວພິມກໍເລີຍຕ້ອງພາກເວົ້າເອົາເນາະ. ນີ້ຄືອາຫານລໍໄວ້ເນາະ ຖ້າພະຄຸນເຈົ້າເພິ່ນມາເນາະ ກໍຄືພະອາຈານເນາະ ມາຫຼາຍອົງເດີຈ້າ. ນີ້ຄືສົ້ມຕຳເນາະ ທີ່ສາວພິມຕຳມາໃຫ້ ເພິ່ນວ່າແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍອີ່ຫຼ້າເອີຍ ຕຳໄທເນາະ ກິນກັບໄກ່ທອດເຂົ້າກັນປານຫຍັງ ເພິ່ນວ່າ. ກໍມີເພິ່ນເຮັດນ້ຳຢາທີ່ກິນກັບຂະໜົມຈີນອີກເນາະ ມີຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືກ໋ວຍຕຽວເດີຈ້າ. ເປັນຕາແຊບເນາະ ນ້ຳຕຽວ ກ໋ວຍຕຽວກໍເປັນນ້ຳຕົກເດີຈ້າ ໃສ່ນ້ຳອໍຈໍເນາະ. ຈ້າ ດຽວພໍ້ກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຮັບຊົມບັນຍາກາດເນາະ ພາຍໃນທຳບຸນເດີຈ້າ ทำบุนบ้านพี่คนไทยเพิ่นเนาะ ສາວພິມກໍມີໂອກາດໄດ້ມາຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານເພິ່ນ ກໍໄປຮັບຊົມຕໍ່ເລີຍຈ້າ. ແລ້ວກະຄລິບຕໍ່ໄປກໍຊິມີນາງລຳມາລຳໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຊົມເນາະ. ກະຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວພິມປາກເຊຄົນນີ້ແດ່ເດີຈ້າ. ຈ້າ.
พอ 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 บอกพระเรื่องของไหนมั่ง ไหนมั่งบอกด้วย
ได้ ไปด้วยกันนั่นแหละ
ไปแล้ว ห้องขับกันห้อง เอาที่แกกลับ แหม เรียกถูกด้วย
ใส่กระเป๋าไว้เทท่าเอง